ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับสู่ Channel Petite VDO นะคะ วันนี้ก็อาจจะฉากแปลกหน่อยนะคะ เพราะว่าเออเราต้องหาที่ที่มันวางสกุชี่ทั้งหมดนี้ได้สวยงามนะคะ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวิดีโอนี้เราจะมารีวิวสกุชี่แต่ว่าเออเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านสกุชี่นะคะ เราไม่รู้เลยว่าอันไหนแร่อันไหนไม่แร่แบบก็ไม่ไม่รู้เลยนะคะ ก็คือ ก็เคยเล่นสกุชี่แต่ว่าเหอะสักพักหนึ่งแล้วก็เลิกเล่นนะ <laughs> ก็ที่ทำวิดีโอนี้ก็เพราะว่ามีเพื่อนๆขอมาใน live stream นะคะ ก็มารีวิวกันเลย อันนี้ก็จะเป็น gingerbread นะคะ เพื่อนเราทำให้นะ Many L P S Emily T V and Music Video Me นะคะ ก็ไปกด subscribe กันได้นะคะ แล้วก็มี channel คือ Corgi Corgi นะคะ ก็น่ารักดีนะคะ <laughs> บีบก็สนุกดี อันต่อไปก็เป็นเอ่อ <laughs> เราถือไม่ถูกด้านอะ โคซองนะคะ ก็ไม่สโลว์นะคะ แต่มันก็นิ่มๆ อันนี้ก็ใกล้หลุดแล้ว <laughs> เพื่อนเราให้นะ แล้วก็โดนัทนะคะ มีดาว ก็มีหน้า มีหน้า <laughs> มีหน้า ก็สโลว์ดีนะคะ ก็นิ่มๆ เพื่อนเราให้อะค่ะ แล้วก็มีเอ่อ mini panda bun ใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็สโลว์อยู่นะ รู้สึกว่าเป็นตัวผู้หญิงวะ ก็น่าจะใช่ นี่ก็มีเป็น mini panda bun เหมือนกัน นี้แบบปกติ <laughs> ซึ่งหน้าถลอกปอกเปิก <laughs> และมีความดำ <laughs> แล้วก็มีโดนัทที่เพื่อนให้นะคะ น่ารัก เป็นโบเหมือนของคิตตี้เลย <laughs> ก็มีตกแต่งหน้าสีเขียวนะคะ นี่ไม่สโลว์นะ ก็ถ้าเราพูดเบาดังไปยังไงก็ขอโทษด้วย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นขนมปังนะคะ มีมีรูปลูกเจี๊ยบอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมอง มันอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ก็ข้างหลังก็ว่างเปล่านะ ก็นิ่มๆ ไม่สโลว์นะคะ อันต่อไปก็จะเป็นขนมปังหน้าน้อยน่ารัก <laughs> ก็อันนี้ได้มาวันคริสต์มาสนะคะ ข้างหลังว่างนะ ไม่ไม่สโลว์นะ แต่นิ่มๆ เป็นไอติมนะ นี้สโลว์นะ รู้สึกจะเป็นรสชาเขียวแล้วก็สตรอเบอรี่ <laughs> ก็มี เอ่อ ตกแต่งหน้า นี้อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้นะ <laughs> รู้สึกว่าฉันมารีวิวนี่ฉันไม่รู้อะไรเลย ก็ ก็เป็นสีส้มๆนะ แต่ว่าข้างหลังก็จะเป็นสีเหมือนขนมปังนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมี เหมือนช็อกโกแลตตรงนี้ค่ะ แต่ว่ามันหลุดไป ก็ไม่เป็นไร อันต่อไปก็จะเป็นกุเรฮามะนะคะ <laughs> อันนี้ปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ ไม่เล่นบ่อย <laughs> มีตุด <laughs> อันนี้ไม่ไม่สโลว์ค่ะ แข็งแข็ง ไม่นิ่มเท่าไหร่ นี่ก็เป็น โดนัท โดนัทนะคะ ก็ เป็นรสสตรอเบอรี่ แล้วก็ มีช็อกโกแลตราด ก็นิ่มๆ นี่ก็จะเป็นโดนัท รสช็อกโกแลต แล้วก็มีตาค่ะ นี่ก็จะเป็นโดนัทเหมือนกันรสสตรอเบอรี่นะคะ มี frosting ราดฮะ นี่ก็โดนัทอีกแล้วนะ <laughs> โอ๊ย เดี๋ยว ก็โดนัทอีกแล้ว นี่รสชาเขียวใช่ปะ หรือไม่ก็สังขยา เอาเป็นว่าเขียวๆ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็นโดนัทปกติ นี่ก็เป็นขนมปัง มี มีช็อกโกแลตราดนะ แล้วก็ครีมมั้งไม่รู้ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นคิตตี้นะคะ ข้างหลังก็ว่างๆ พวกนี้ก็เหมือนกันหมดนะ <laughs> แค่คนละสีนะ นิ่มๆนะคะ พวกนี้ไม่สโลว์นะ แล้วนี่บิสกิตนะ <laughs> อันนี้ slow ก็นิ่มๆน่ารัก <laughs> เขียนว่า eat me นะคะ นี่ก็เป็นไอติมนะคะ แต่ว่าอยู่ในถุง ก็ slow แล้วก็มี รสสตรอเบอรี่นะคะ นี่เป็น เอ่อคัพเค้กนะ ตรงนี้มันจะเป็นยางค่ะ ก็ แล้วนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ค่ะ เหมือนฟองน้ำ ก็นั่นแหละนะคะ เอาวางตกแต่งห้องก็สวยดี แบบนี้เป็นธีมฮาโลวีนนะคะ ถ้าเราถือกลับด้านไงก็ขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่คุ้นมุมกล้องนี้เท่าไหร่นะ ต่อ นี่เป็น โดนัท นะคะ ก็ มีซอสราดช็อกโกแลตเป็นรูปดอกไม้นะ ไม่ชอบชอบพูด frosting <laughs> ก็นิ่มๆ ก็ นี่ก็เหมือน อันที่แล้วนะ เป็นรสช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะ ก็สำหรับวิดีโอนี้เราก็มารีวิวแค่นี้นะคะ ก็อยากบอกว่าเรา ไม่ เราเป็นคนที่รีวิวสกุชชี่ไม่เป็นนะคะ ก็ถ้าไม่ดียังไงก็ขอโทษด้วยละกันนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ